วันนี้จะมาพูดเรื่องแร่โปรแตสค่ะ ก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่าจากการลงพื้นที่ไปดูที่เหมืองโปรแตสแล้วทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมีความตั้งใจจะผลักดันการขุดแร่โปรแตสขึ้นมาจากใต้ดินเมืองไทยเอามาใช้ยังไงนะ ขอกลับสู่พื้นฐานก่อนว่าโปรแตสคืออะไรนะ อันนี้ต้องบอกทุกคนว่าอาหารหลักที่จำเป็นต่อพืชนะ จริงๆมีอยู่ สาม อย่างนะทุกคนนะ มันคือ เอ็น พี เค นะคะ N คือไนโตรเจน ส่วน P เนี่ยคือฟอสฟอรัสนะคะ ส่วน K นะเป็นตัว K แต่ตัวชื่อของมันเนี่ยคือโพแทสเซียมนะคะ โพแทสเซียมเนี่ยช่วยให้ผลนะ ผลของมันเนี่ยเติบโตเร็วแล้วก็มีรสชาติดีนะคะ ซึ่งทั้ง สาม อันเนี้ยทั้ง เอ็น พี เค นะคะ เป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำปุ๋ยนะ ที่เกษตรกรไม่ว่าจะปลูกข้าวโพด ปลูกข้าว ปลูกอะไรก็ตามเนี่ยเขาต้องใช้ปุ๋ยที่มีสารทั้ง สาม ตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยของเราพึ่งพากันนำเข้าทั้ง สาม ตัวเลยนะคะ แต่ข่าวดีก็คือใต้ดินประเทศไทยเนี่ยมีโพแทสเซียมอยู่เยอะมากนะ ต้องบอกเลยว่าเยอะมากจริงๆ แต่ที่มีปัญหานะคะยังขุดขึ้นมาไม่ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของทางเทคนิคในการขุดขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าต้องขุดโพรงต้องใช้เทคโนโลยีนะคะ ที่ค่อนข้างล้ำสมัยเนาะเข้าไปขุดโพรงข้างในแต่ขุดยังไงเพื่อไม่ให้ดินมันยุบตัวลงไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการสร้างความเข้าใจกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ เพราะต้องบอกว่าโพแทสเซียมเนี่ยพอดึงขึ้นมาจากดินเนี่ยมันจะมาพร้อมเกลือ และในกระบวนการของการสกัดโพแทสเซียมออกมาเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำมาใช้ในการสกัดนะคะ มันก็เลยจะมีการผลิตน้ำที่เป็นน้ำเค็มออกมา ประชาชนก็ค่อนข้างมีความกังวลว่าอ้าวน้ำเค็มที่มาจากการสกัดโพแทสเซียม ถ้าเข้าไปผสมกับน้ำที่อยู่ในตามแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยมันจะทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยเค็ม ดินก็จะเค็มตาม แล้วมันจะมีส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตอยู่ของเขา ก็เลยมีการต่อต้านมาเป็นระยะเวลานานนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าจากที่ไปลงพื้นที่มานะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆ คือเราส่งเสริมแล้วก็ออกมาตรการนะคะที่กำชับเลยว่าการดำเนินการของเหมืองต่างๆที่ทำการผลิตดึงโพแทสเซียมขึ้นมาเนี่ยจะต้องทำอย่างถูกวิธีนะคะ ประโยชน์ของการเอาโพแทสเซียมเนี่ยมาใช้คืออะไร จริงๆให้มองสองเรื่องหลักก็พอนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือปุ๋ยราคาถูก อ่า ปุ๋ยราคาถูกจะมีอยู่จริงในประเทศไทย ถ้าเราสามารถผลิตโพแทสเซียมของเราขึ้นมาเอง เพราะเราไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าแล้วไงคะ มันจะเป็นโพแทสของเราเอง ราคาของปุ๋ยของเกษตรกรทั้งประเทศเลยก็จะถูกลงประโยชน์ที่สอง ในเมื่อเราไม่ต้องนำเข้าก็จะเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศไทย ถ้าเกิดสงครามอะไรขึ้นมา การที่เราจะต้องพึ่งพาการนำเข้าเนาะ มันจะทำให้เราไม่สามารถนำเข้ามาได้หรือต้องนำเข้ามาในราคาแพง ก็ทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยไม่มีความมั่นคงในการที่จะใช้ปุ๋ย เพราะฉะนั้นเราจะมีความมั่นคงในเรื่องของปุ๋ยมากขึ้น สองประโยชน์นะคะ ปุ๋ยราคาถูก มั่นคง ยังไงก็ช่วยให้กำลังใจกับทั้งคนทำเหมือง แล้วก็คนที่กระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ขอให้เรามีโปรแตสดีๆมาใช้กัน